สวัสดีวันตรุษจีนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีวันตรุษจีนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆตลอดทั้งปีเลยนะคะ
新年快乐身体健康วันนี้ค่ะเราสองคนมีผลิตภัณฑ์ของ MK All Bio นะคะ ที่เป็น Bio Organic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มานำเสนอให้เพื่อนๆค่ะ มีทั้งหมด สี่ ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ คือ เอฟ โอ จี Digester เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ค่ะ และผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ยังช่วยดับกลิ่นเหม็นในห้องน้ำ ท่อน้ำ แล้วก็ฉี่ของมูลสัตว์เลี้ยง เป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมใช้งาน หรือนำไปผสมน้ำได้อีกด้วยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะ Germ Killer ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา และไรฝุ่น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมใช้งาน สามารถใช้ได้ทั้งในอากาศค่ะ แล้วก็บริเวณพื้นผิวค่ะ
ต่อกันเลยกับผลิตภัณฑ์ที่สามนะคะ OdorEliminator เป็นผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่นอับที่ไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นกลิ่นห้องเหม็นอับนะคะ ตัว Odor สามารถกำจัดกลิ่นพวกนี้ได้ และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นสินค้าที่พร้อมใช้งานอีกด้วยค่ะ
และผลิตภัณฑ์ตัวที่สี่นะคะ Surface Cleaner เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดเครื่องครัวและพื้นโรงงานอาหารค่ะ สามารถทำความสะอาดบริเวณปลอดเชื้อได้ค่ะ อย่างเช่นโรงพยาบาล โรงงานอาหารแปรรูปนะคะ หรือว่าห้องครัวค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมใช้งานค่ะ หรือผสมน้ำก็ใช้งานได้ค่ะ
ทั้ง สี่ ผลิตภัณฑ์ของ MK All Bio เป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สะอาด ปลอดภัย ไร้สารเคมี และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ให้ MK All Bio ดูแลปกป้องคุณและคนที่คุณรักนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ทั้ง Facebook TikTok และช่อง YouTube ของ MK All Bio ด้วยนะคะ
เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ความสนุก และข้อมูลดีๆจาก MK All Bio ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ทั้งกิ๊กและโบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Happy Chinese New Year สวัสดีค่ะ
Happy Chinese New Year สวัสดีค่ะ